เจี่ยอี้ อัจฉริยะที่มาก่อนกาล ไม่นานหลังก่อตั้งราชวงศ์ฮั่นตะวันตก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จีนเพิ่งผ่านยุคสงครามและความวุ่นวาย เจี่ยอี้ได้ถือกำเนิดขึ้นณนครลั่วหยางในปีที่ 7 แห่งรัชกาลฮั่นเกาจู่ หรือ 200 ปีก่อนคริสตกาล เขาเป็นเด็กหนุ่มผู้ชาญฉลาด มีสติปัญญาและวรรณศิลป์เป็นเลิศ จนได้รับการยกย่องตั้งแต่วัยหนุ่ม ถือเป็นผู้มีพรสวรรค์และความคิดที่โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งของยุคสมัย ปราชญ์หนุ่มผู้เฉลียวฉลาด เจี่ยอี้เติบโตขึ้นในครอบครัวขุนนางชั้นล่างและได้รับการศึกษาจากจางชางผู้สืบทอดแนวคิดจากสวินจือ เมื่ออายุเพียง 17 ปีเขาก็มีชื่อเสียงจากบทกวีและความรอบรู้ทางด้านการเมืองการปกครอง จนผู้ว่าการมณฑลเหอหนานอู่กงรับเข้าทำงานใกล้ชิด ให้คำปรึกษาในกิจการบ้านเมือง ผลงานของเขาทำให้มณฑลเหอหนานเป็นแบบอย่างแห่งการบริหารที่มีประสิทธิภาพที่สุดในแผ่นดิน เมื่อจักรพรรดิฮั่นเหวินตี้ขึ้นครองราชย์ พระองค์ได้ยินชื่อเสียงของหนุ่มน้อยมากปัญญาคนนี้ จึงเรียกตัวเข้ามารับราชการในตำแหน่งป๋อซือ หรือปราชญ์ราชสำนัก ขณะอายุเพียง 21 ปี นับเป็นขุนนางอายุน้อยที่สุดในราชสำนักในเวลานั้น ในการอภิปรายว่าด้วยนโยบายและการปกครอง เจี่ยอี้มักเสนอความเห็นที่เฉียบคม ตรงไปตรงมา จนได้รับความชื่นชมจากทุกฝ่าย จักรพรรดิฮั่นเหวินตี้ทรงโปรดปรานเขามาก และเลื่อนให้เจี่ยอี้เป็นไท่จงต้าฝูภายในระยะเวลาเพียง1 ปี วิพากษ์นโยบายรัฐอย่างตรงไปตรงมา ด้วยความมุ่งมั่นจะเห็นบ้านเมืองมั่นคง เจี่ยอี้จึงเริ่มเสนอแผนการปฏิรูปสำคัญหลายประการ เขาเสนอให้ปรับเปลี่ยนระบบปฏิทิน เครื่องแต่งกาย และพิธีกรรมของราชสำนัก ให้สอดคล้องกับหลักขงจื๊อและทฤษฎีห้าธาตุ เพื่อแทนระบบของราชวงศ์ฉินซึ่งเน้นความแข็งกร้าว แต่จักรพรรดิฮั่นเหวินตี้ยังเห็นว่าไม่ถึงเวลาจึงยังไม่รับไว้ ต่อมาเจี่ยอี้เสนอฎีกา เรื่องว่าด้วยการสะสมเสบียง ซึ่งเน้นการส่งเสริมเกษตรกรรม ความประหยัดมัธยัสถ์และการป้องกันทุพพิกภัย แนวคิดนี้ได้รับการยอมรับและนำไปใช้จริง ช่วยให้ราชวงศ์ฮั่นมีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน แต่ความโดดเด่นของเขากลับสร้างความอิจฉาในหมู่ขุนนางผู้ใหญ่ อย่างเช่น จู้ป๋อ กวนอิง และเฟิงเจิ้ง พวกเขากล่าวหาว่าเจียอี้อวดดี วัยเยาว์แต่ทะเยอทะยาน กระแสต่อต้านเจียอี้นี้กดดันให้จักรพรรดิฮั่นเหวินตี้เริ่มห่างเหินจากเขา และในที่สุดเขาก็ถูกส่งตัวไปเป็นไท่ฝูหรือราชครูของแคว้นฉางซา ทางใต้ห่างไกลจากนครหลวง เนรเทศสู่ฉางซา ระหว่างเดินทางไปแคว้นฉางซา เจี่ยอี้ได้เขียนบทกวีร่ำไห้ต่อชีหยวน เปรียบชีวิตตนเองกับกวีผู้จงรักภักดีอย่างชีหยวน ที่ถูกแคว้นฉู่เนรเทศอย่างไม่เป็นธรรม เนื้อหากลั่นจากหัวใจของคนที่มีอุดมการณ์ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา ขณะพำนักที่ฉางซา เจี่ยอี้ยังเฝ้าสังเกตปัญหาของบ้านเมืองที่สำคัญเช่นในระบบเศรษฐกิจ จักรพรรดิฮั่นเหวินตี้มีนโยบายให้เอกชนหล่อเหรียญกษาปณ์เอง ซึ่งทำให้ระบบเงินตราปั่นป่วน เขาจึงเขียนฎีกาว่าด้วยการห้ามหล่อเหรียญกษาปณ์ถวายเพื่อทูลเตือนจักรพรรดิให้คงเสถียรภาพทางการเงินของรัฐ ปีที่ 3 ในฉางซา มีนกกาเหว่าบินเข้ามาในบ้าน เรื่องนกกาเหว่าบินเข้ามาในบ้านนี้ ความเชื่อของจีนโบราณถือว่าเป็นลางร้าย เจี่ยอี้จึงแต่งฟู่เหอนิวหรือรำพันนกกาเหว่า โดยใช้บทสนทนาระหว่างตัวเองกับนกกาเหว่าเพื่อสะท้อนความเข้าใจในชีวิตและความตายตามแนวคิดของลัทธิเต๋า ผลงานนี้กลายเป็นหนึ่งในวรรณกรรมเชิงปรัชญาที่ลึกซึ้งที่สุดในยุคต้นราชวงศ์ฮั่น หวนคืนราชสำนัก หลังจากไปอยู่แคว้นฉางซาได้3 ปี จักรพรรดิฮั่นเหวินตี้ทรงระลึกถึงและเรียกตัวเจี่ยอี้กลับเข้าวัง มีบันทึกว่าทั้งสองสนทนากันจนดึกดื่นในห้องเสวียนซื่อ เมื่อเจี่ยอี้อธิบายเรื่องวิญญาณและเทพ จักรพรรดิถึงกับตรัสว่า เราคิดว่าเข้าใจโลกดีกว่าเขา แต่บัดนี้รู้แล้วว่าเรายังตามไม่ทันเจี่ยอี้เลย แต่ในกรณีเดียวกันนี้ เจี่ยอี้กลับเห็นว่าฮั่นเหวินตี้หมกมุ่นในสิ่งงมงายมากเกินไป ถึงขนาดแต่งบทกวีว่า อนาถนักดึกสงัดนั่งตั้งอกตั้งใจ แต่หาใช่เพื่อประชากลับถามหาสิ่งงมงาย ไม่รู้ว่าเพราะความเป็นนักวิชาการเถนตรง หรือเพราะทรงภูมิปัญญามาก จักรพรรดิฮั่นเหวินตี้ไม่ได้แต่งตั้งให้เจียอี้กลับมามีตำแหน่งสูงในราชสำนัก เพียงแต่โยกย้ายให้ไปเป็นไท่ฝูหรือราชครูอีกครั้งหนึ่ง ของเหลียงหวยอ๋องหลิวอี้ เจ้าผู้ครองแคว้นเหลียง ซึ่งเป็นพระโอรสองค์เล็กของจักรพรรดิฮั่นเหวินตี้ ว่ากันว่าฮั่นเหวินตี้โปรดปรานโอรสองค์นี้มากที่สุด นั่นก็สะท้อนว่าฮั่นเหวินตี้ยังคงเห็นคุณค่าในตัวเจียอี้ แม้ไม่กล้าให้กลับเข้าสู่ศูนย์กลางอำนาจโดยตรงก็ตาม นักคิดผู้ห่วงใยบ้านเมือง แม้พำนักที่แคว้นเหลียง เจียอี้ก็ยังเขียนข้อเสนอทางการเมืองอย่างต่อเนื่อง เขาเขียนข้อเสนอจื้ออานเช่อหรือแผนการรักษาความสงบ เตือนให้จักรพรรดิระวังการแบ่งแยกอำนาจของบรรดาเจ้าผู้ครองแคว้นที่เริ่มเติบโตเกินความควบคุม พร้อมเสนอแนวทางการป้องกันภัยจากซงหนูทางเหนือด้วยการผสานคุณธรรมกับอำนาจ เจียอี้เสนอวิธีการแก้ไขปัญหาอำนาจล้นเกินของบรรดาเจ้าผู้ครองแคว้น คือให้ตั้งเจ้าครองแคว้นหลายแคว้นแต่ลดอำนาจของแต่ละแคว้นลง เพื่อให้ส่วนกลางมีอำนาจเหนือแคว้นย่อยที่กระจัดกระจาย แม้ฮั่นเหวินตี้จะชื่นชมแนวคิดนี้มาก แต่ก็ไม่อาจหักดิบประกาศใช้ได้อย่างทันท่วงที ได้แต่ค่อยๆลดทอนอำนาจบรรดาเจ้าผู้ครองแคว้นลงไปทีละน้อย จนเมื่อเกิดเหตุการณ์หวยหนานอ๋องหลิวชางก่อกบฏ เจียอี้ก็ถวายคำเตือนให้ระวังการฟื้นฟูฐานอำนาจของเชื้อพระวงศ์อย่างเด็ดขาด แต่เสียงของเขาก็ถูกละเลยอีกครั้งหนึ่ง อวสานแห่งอัจฉริยะ ปีที่ 11 แห่งรัชกาลฮั่นเหวินตี้ หรือ 169 ปีก่อนคริสตกาล เหลียงหวยอ๋องศิษย์รักในความดูแลของเจียอี้ ประสบอุบัติเหตุตกม้าเสียชีวิต เจียอี้โทษตนเองที่ดูแลศิษย์ไม่ดี จนโศกเศร้าและล้มป่วยหนัก กระนั้นก็ตาม เขายังถวายข้อเสนอให้แต่งตั้งผู้สืบทอดตำแหน่งเหลียงอ๋องเพื่อความมั่นคงของรัฐ นำไปสู่การแต่งตั้งหลิวอู่ ผู้ที่ต่อมาจะมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการปราบกบฏเจ็ดแคว้นในสมัยฮั่นจิงตี้ในรัชกาลถัดมา ปีต่อมา 168 ปีก่อนคริสตกาล เจียอี้ถึงแก่อสัญกรรมในวัยเพียง 33 ปี แม้ชีวิตของเขาจะแสนสั้น แต่ก็ได้ทิ้งร่องรอยลึกซึ้งในประวัติศาสตร์จีนทั้งด้านการเมือง ปรัชญา และวรรณกรรม ผลงานปราชญ์นักปกครอง แม้ชีวิตจะแสนสั้นและถูกกลั่นแกล้ง แต่แนวคิดของเจียอี้ได้กลายเป็นรากฐานทางความคิดของราชวงศ์ฮั่นและนักปราชญ์รุ่นหลัง เขาเป็นผู้เสนอหลักการปกครองที่ยึดประชาชนให้เป็นศูนย์กลาง เชื่อว่าความมั่นคงของรัฐเกิดจากความรักและแบ่งปันความสุขให้ประชาชน เจียอี้ยังผสานแนวคิดจากลัทธิขงจื้อ เต๋า และฝาเจียหรือนิติธรรมนิยมเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน เขาเชื่อว่าเมตตาธรรมใช้กับประชาชน แต่กับผู้มีอำนาจต้องใช้กฎหมาย แนวคิดนี้กลายเป็นพื้นฐานของการเมืองฮั่นในยุคต่อมา ผลงานเรื่องแผนการรักษาความสงบเรียบร้อยที่เขาเคยเสนอในยุคฮั่นเหวินตี้ ได้กลายมาเป็นนโยบายเชียฝาน หรือการลดอำนาจเจ้าผู้ครองแคว้นในสมัยฮั่นจิงตี้ และทุยเอินลิ่ง หรือราชโองการริบอำนาจในสมัยฮั่นอู่ตี้ ซึ่งสืบต่อมาจากข้อเสนอตั้งต้นของเขาแทบทั้งสิ้น ในเชิงเศรษฐกิจ เจียอี้สนับสนุนการเกษตร ต่อต้านความฟุ้งเฟ้อ และเสนอให้รัฐผูกขาดการผลิตเหรียญกษาปณ์เพื่อป้องกันการล่มสลายของระบบการเงิน ในด้านยุทธศาสตร์สงครามกับเผ่าซงหนู เจียอี้เห็นว่าการที่ราชวงศ์ฮั่นผูกสัมพันธ์กับซงหนูด้วยการแต่งงานอย่างเดียวนั้น ไม่อาจรับประกันสันติภาพที่ยั่งยืนได้ เขาจึงเสนอให้ทำสงครามแห่งคุณธรรม ที่มุ่งเอาชนะใจศัตรูด้วยศีลธรรมมากกว่ากำลังด้วยมาตรการซื้อใจต่างๆเพิ่มเติม นักเขียนผู้สืบสายจากชวีหยวน ในด้านวรรณกรรม ผลงานของเจี่ยอี้มีทั้งร้อยแก้วและร้อยกรอง งานร้อยแก้วส่วนมากเป็นบทความทางการเมืองการปกครอง ผลงานที่โดดเด่นในหมวดบทความนี้คือ บทความว่าด้วยความพินาศของฉิน รวมถึงฎีกาที่เป็นข้อเสนอแนะนโยบายต่างๆ ที่ถวายต่อฮั่นเหวินตี้ ในด้านร้อยกรองหรือกวีนิพนธ์ เจี่ยอี้คือผู้สืบทอดเจตจำนงของชวีหยวน งานเขียนร้อยแก้วและบทกวีประเภทฟู่ที่ผสานทั้งอารมณ์และปัญญาของเขาอย่างเช่น ร่ำไห้ต่อชวีหยวน และรำพันนกกาเหว่า เป็นหมุดหมายสำคัญที่พาวรรณกรรมจีนออกจากยุคกวีนิพนธ์สู่ยุควรรณศิลป์ที่เต็มไปด้วยความคิดทางการเมืองและจิตวิญญาณความเป็นมนุษย์ หลู่ซิ่นนักเขียนคนสำคัญของวรรณกรรมจีนร่วมสมัยเคยกล่าวไว้ว่า บทความของเจี่ยอี้และเฉาเช่อเป็นสองยอดแห่งวรรณกรรมของราชวงศ์ฮั่น เพราะเต็มไปด้วยพลังของอุดมคติ และเสียงของปัญญาชนผู้กล้าพูดความจริง ในขณะที่เหมาเจ๋อตงก็ชื่นชมว่า บทความแผนรักษาความสงบของเจี่ยอี้ คือการวิจารณ์ทางการเมืองที่ดีที่สุดของราชวงศ์ฮั่นตะวันตก รวมถึงยังได้แต่งบทกวี ไว้อาลัยแก่เจี่ยอี้ ปราชญ์ในยุคต้นราชวงศ์ฮั่นผู้นี้ด้วย เจี่ยอี้คือผู้เข้าใจทั้งมนุษย์และอำนาจ เขาเชื่อว่าการปกครองที่แท้จริงต้องอาศัยทั้งเมตตา พิธีและกฎหมาย แม้จะอายุเยาว์วัย แต่เขากลับผสานความคิดปรัชญาทางการเมืองทั้งขงจื๊อ เต๋า และนิติธรรมนิยมเข้าด้วยกันอย่างชาญฉลาด น่าเสียดายว่าเจ้านายอย่างฮั่นเหวินตี้ไม่ได้จัดวางเขาไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสมได้ตลอด เพราะแรงกดดันทางการเมือง แม้จะชื่นชมแนวคิดของเจียอี้ แต่ก็ไม่ได้นำมาใช้จริงในทางปฏิบัติ และน่าเสียดายยิ่งกว่าที่เขาจากโลกนี้ไปในเวลาไม่นานนัก จนเมื่อล่วงมาถึงรัชกาลฮั่นจิงตี้และฮั่นอู่ตี้แล้ว แนวคิดทางการเมืองของเจียอี้จึงได้รับการยอมรับและนำกลับมาใช้ใหม่ โดยสอดคล้องกับสถานการณ์ในขณะนั้นพอดี แม้จะน่าเสียดายว่าเกิดผิดเวลา แต่ก็ควรได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะผู้มาก่อนกาล